สวัสดีครับผม เช้านี้ที่สกลนครเสน่ห์อิ่มบุญสุ นำสิ่งดีๆ มีสาระและมีประโยชน์มาสู่พี่สุนบังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวคือเก่าพี่น้อง อยู่น้ำมือผมนี้คือต้นขี้เหล็กป่าหรือต้นขี้เหล็กโคก หรือภาคกลางเพิ่นเรียกชุมเห็ดเทศ เพิ่นเฮ็ดอย่างใดซอยอย่างใด ไผเป็นโรคสะเก็ดเงิน เป็นน้อย เป็นหลาย ใส่ยาหยัง ทาแล้ว กินแล้วบ่เศร้าบ่หาย ให้ท่านหาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใบชุมเห็ดเทศนี้ ประมาณ1 กำมือถ้าเป็นน้อย เอาไปบวกใส่ครับขมิ้นดำ เอาอย่างละเท่าๆกัน แล้วก็ใบครอบจักรวาลเอาอย่างละเท่าๆกันนะพี่น้องเด้อเอามาบด หรือตำใส่น้ำจักหน่อย ให้น้ำพอออกตำตำตำหรือบดบดบดเอามาทาบริเวณที่ท่านเป็นสะเก็ดเงิน แต่ถ้าท่านเป็นหลาย ให้ท่านเอา อย่างละ1 กิโล ชุมเห็ดเทศ1 กิโลขมิ้นดำ1 กิโล แล้วก็ครอบจักรวาล1 กิโลเอามาต้ม นอนแซ่เลยพี่น้องถ้าท่านเป็นหลาย ถ้าเป็นน้อยให้ตำให้บดเอามาทาบริเวณที่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เฮ็ดบ่อยๆพี่น้อง ถ้าท่านหา ใบส้มเห็ดเทศนี้บ่ได้ หาใบครอบจักรวาลบ่ได้ หาขมิ้นดำบ่ได้ เรามีแบบแคปซูลให้ท่านเลือก ให้ท่านติดต่อไปทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะพี่น้องเด้อเพิ่นมีงานวิจัยออกมาแล้วว่า เพิ่นสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวก สะเก็ดเงินได้อย่างดี ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามเพิ่นให้คำแนะนำและให้คำปรึกษา โทรไปถามเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ผมจะเอาเบอร์โทรขึ้นไว้ข้างหน้า หน้าคลิปนั่นแหละ แล้วเข้าไปเบิ่งว่าเบอร์โทรเบอร์ใดติดต่อไปหาเพิ่นเบิ่งพี่น้องเพื่อสิดีต่อสุขภาพของท่าน เพื่อสิดีต่อร่างกายของท่าน หรือไผโทรไปแล้วบ่อยากกินยาเพิ่นก็เฮ็ดแบบผมลองเบิ่ง หรือว่าท่านเฮ็ดแบบผมบ่ได้ ก็ให้ไปปรึกษา ตามที่ผมบอกหั่นล่ะ ว่ากินยังไงใช้ยังไง วิธีใดมันได้ผลจริงบ่เพิ่นยินดีให้คำปรึกษาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นยังสามารถช่วยเป็นยาถ่ายได้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ส่วนรากของเพิ่นเป็นยาถ่ายเป็นยาระบาย ต้มอยู่ต้มกินนะพี่น้องเด้อเอาส่วนรากของเพิ่นกินน้อย เป็นยาระบาย กินหลายเป็นยาถ่ายถ่ายบ่ออกต้มกินเด้อพี่น้องเด้อเอาส่วนรากของเพิ่นเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่คือใบของเพิ่นต้นของเพิ่นถ้าต้นใหญ่ประมาณท่วมหัวหรือ2 เมตร2 เมตรได้พี่น้องความสูงของเพิ่นอันนี้มันยังบ่ทันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะให้ท่านขุดเอาส่วนรากของเพิ่นนี่นะพี่น้องนะ ขุดเอาส่วนรากของเพิ่นนี่ละมาต้มอยู่ต้มกิน จะสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกถ่ายบ่ออก ถ่ายยากต้มกินเลยพี่น้องแก้วเดียวหมดพุง ใบของเพิ่นยังสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกสังคังนะพี่น้องเอ้ยนี่ สังคังหรือ เป็นเชื้อราในร่มผ้าให้ท่านตำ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 และใส่เหล้าขาวจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ เพิ่นยังสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกเชื้อรา สังคังได้อย่างดีได้พี่น้องเอ้ย นอกจากสิเป็นยาฆ่าเชื้อรารักษากากเคลื่อนแล้วก็เป็นยาถ่ายพร้อมพี่น้อง เป็นยาถ่ายยังบ่พอแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกสะเก็ดเงินคือจังผมบอกหั่นแหละพี่น้องถ้าท่านบ่อยากเฮ็ดแบบผมเว้านั้นก็ให้ไปปรึกษาเพิ่นเด้อ